สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเขียงเก่าให้เป็นเขียงที่ใหม่ขึ้นนะคะ นี่เลยจากเขียงเก่านะคะที่มันเป็นเชื้อรานะคะ เราก็จะมาขัดด้วยตัวเครื่องขัดตัวนี้นะคะ พอดีของแฟนมีพอดีนะคะ นี่เลยเราก็จะมาขัดนะคะ ด้วยการใช้กระดาษทรายข้างล่างมันจะเป็นกระดาษทรายนะคะ ขัด นี่รอยเชื้อรานะคะต่างๆนะคะ แล้วก็รอยเอ่อมีดสับนะคะ เวลาเราสับไปอย่างเงี้ยจะเป็นรอยมีดขึ้นมานะคะ นี่เราก็จะมาขัดกันนะคะ นี่ขัดเลย อ๋อเสียงเครื่องขัดก็จะดังนิดนึงนะคะ เราก็ขัดไปเรื่อยๆนะคะ ขัดเอารอยรานะคะออก เขียงนะคะที่มีเชื้อรานะคะ ถ้าเราทำกับข้าวไปมันก็จะอันตรายสำหรับเรานะคะ เราก็ต้องทำให้มันสะอาดอยู่เสมอเนาะ เพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ เราประหยัดเงินได้ก็ประหยัดนะคะ เราก็เลยเอามาขัดนะคะ แบบนี้นะ เขียงของเรานะคะ เป็นเขียงไม้ไผ่นะคะ เป็นเขียงไม้ไผ่ อ่า ธรรมดานะคะ เราก็จะเอาลองเอามาขัดดูนะคะ ว่ามันจะได้สักแค่ไหนเนาะ มันจะได้มากน้อยมากเพียงใดนะคะ ความสะอาดเนาะ เราก็มาลองดูกันนะคะ ไม่เคยขัดนะคะ นี้ขัดเป็นครั้งแรกเนาะ นี่นะคะ เราก็จะขัดข้างๆให้หมดนะคะ ขอบๆเราก็ขัดให้หมดนะคะ รอยรานะคะ เพื่อเราจะได้ไปเช็ดน้ำมันนะคะ แช่น้ำเกลือและเช็ดน้ำมันนะคะ ให้มันครบทุกซอกทุกมุมเนาะ อ่า นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันตอนล้างนะคะ ล้างเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง และตอนเสร็จแล้ว ชุบน้ำมันเสร็จแล้ว แช่น้ำเกลือเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ นี่เลย อ่ะ เรามาดูตอนล้างก่อนนิดนึงนะคะ นี่ มันก็ยังเห็นรอยสับอยู่นะคะ รอยสับแบบเนี้ย เรา เราล้างเราก็ฉีดแรงๆหน่อยนะคะ
เด็กๆจ๊ะ ฉันรออยู่ตรงนี้นะ
นี่ก็คือขั้นตอนเสร็จแล้วนะคะ เสร็จหมดแล้วทุกขั้นตอนนะคะ แบบนี้มันเป็นเขียงไม้ไผ่นะคะ นี่เลย